เจอกับผมอีกแล้วครับ กับจารย์เรย์บอลเต็งประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลค่อนข้างจะหลากหลายพอสมควรครับตัวผมคัดมาให้ทุกคน สาม คู่เน้นๆทีเด็ดวันนี้บอกเลยครับ เด็ดแน่นอนครับไม่เชื่อลองดูครับสำหรับคู่แรกวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างไฟบวกพบกับแวร์เดอร์เบเมนครับ บุนเดสลีกาครับเตะกันเวลา สองทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราเราไปดูอันดับในตารางคะแนนและผลงานที่ผ่านมาสถิติที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับไฟบวกเจ้าบ้านครับอันดับ หก ของตารางคะแนนครับหนึ่งนัดที่ผ่านมามี สาม คะแนนครับสำหรับแวร์เดอร์เบเมนครับอันดับ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนครับหนึ่งนัดที่ผ่านมาไม่มีสักคะแนนครับสำหรับไฟบวกครับนัดที่ผ่านมาบุกไปชนะโฮฟเฟนไฮม์ สองหนึ่ง สำหรับแวร์เดอร์เบเมนนัดที่ผ่านมาแพ้ในบ้านให้กับ บาเยิร์นมิวนิคไปศูนย์ประตูต่อสี่ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นไฟบวกบุกชนะแวร์เดอร์เบเมนได้ สองประตูต่อหนึ่ง สำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นไฟบวกเจ้าบ้านต่อที่ราคาหนึ่งลูกครับไฟบวกต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับนัดเปิดสนามที่ผ่านมาพวกเขาแรงต่อเนื่องครับจากฤดูกาลที่ผ่านมาครับถึงแม้อาจจะมีแผ่วปลายเล็กน้อยครับไฟบวกแต่ต้นฤดูกาลบอกเลยครับพวกเขามักจะทำผลงานได้ดีครับไฟบวกแต่มักจะมีปัญหาเวลาเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาลครับเหมือนตัวสำรองครับตัวผู้เล่นทดแทนตัวจริงไม่ได้ครับมักจะมีปัญหานี้ตลอดครับเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีวันนี้เจอกับแวร์เดอร์เบเมนที่ฤดูกาลนี้ตัวผมบอกเลยครับน่าจะต้องหนีตัวหนีตกชั้นนะครับตัวผู้เล่นมันไม่ได้จริงๆครับแวร์เดอร์เบเมนฤดูกาลนี้ครับ โอ้โหต้องบอกว่าขายไปครับแต่ซื้อมาทดแทนไม่ได้จริงๆครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับไฟบวกเล่นในบ้านค่อนข้างจะดีกับราคาหนึ่งลูกไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับคู่นี้ต่อไฟบวกที่ราคาหนึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่สองครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างแมนยูพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษสามทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนและผลงานที่ผ่านมาสถิติที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับแมนยูครับเจ้าบ้านวันนี้อันดับสิบสองของตารางคะแนนครับสองนัดที่ผ่านมามีสามคะแนนครับสำหรับฟอเรสต์ครับอันดับสิบของตารางคะแนนครับสองนัดที่ผ่านมามีสามคะแนนครับ สำหรับแมนยูครับนัดที่ผ่านมาไปแพ้ให้กับสเปอร์ สองศูนย์ ครับสำหรับฟอเรสต์ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา สองหนึ่ง ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นแมนยูครับที่ชนะฟอเรสต์ได้สองประตูต่อศูนย์ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นแมนยูต่อที่ราคาลูกครึ่งครับสองแมนยูต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เปิดหัวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเหมือนยังไม่ลงตัวครับเหมือนยังจูนกันไม่ติดนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าตัวผู้เล่นก็หน้าเดิมๆจากฤดูกาลที่แล้วครับปัญหาเหมือนเดิมนะครับแมนยูครับช่วงต้นฤดูกาลมักจะมีปัญหาครับเหมือนเครื่องติดช้ากว่าทีมอื่นไปเล็กน้อยครับสำหรับแมนยูครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยราคาลูกครึ่งครับสองครับฟอเรสต์พวกเขาเองก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรครับฟอร์มสองนัดที่ผ่านมาครับนัดแรกทำให้เห็นนะครับพวกเขาบุก ไปเจออาร์เซนอลนะแพ้แค่ สองหนึ่ง ครับสร้างความกดดันให้กับอาร์เซนอลเหลือเกินครับวันนี้บอกเลยครับถ้าแมนยูไม่คมพอไม่เด็ดขาดพอวันนี้มีสิทธิ์โดนทีเด็ดของ Nottingham Forest ครับวันนี้เชื่อผมเลยครับลอง Nottingham Forest ที่ราคาลูกครึ่งครับสองครับต่อแพงเกินไปครับแมนยูยังจูนกันไม่ติด ยังไงฟอเรสต์ก็ได้กินครับสำหรับคู่นี้มั่นใจฟอเรสต์เหลือเกินครับต่อฟอเรสต์ที่ราคาลูกครึ่งควบสองครับ เราไปต่อกันคู่ที่สามครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเอซีมิลานพบกับโตริโนครับเกาโชเซเรียอาอิตาลีตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับเอซีมิลานครับอันดับหกของตารางคะแนนครับหนึ่งนัดที่ผ่านมามีสามคะแนนครับสำหรับโตริโนครับอันดับสิบเอ็ดของตารางคะแนนครับหนึ่งนัดที่ผ่านมามีหนึ่งคะแนนครับ สำหรับเอซีมิลานครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะโบโลญญา สองศูนย์ สำหรับโตริโนนัดที่ผ่านมา เสมอกับกายาลี่ ศูนย์ศูนย์ ครับในการลงเล่นในบ้านของตัวเองคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเอซีมิลานที่ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็น เอซีมิลานต่อที่ราคาหนึ่งลูกครับสำหรับคู่นี้บอกเลยครับ เอซีมิลานผลงานค่อนข้างจะดีเหลือเกินครับถึงแม้ฤดูกาลนี้พวกเขาจะปล่อยตัวสำคัญไป พอสมควรครับแต่ซื้อมาทดแทนได้ต้องบอกว่าทีเด็ดครับซื้อ ซื้อมาได้ดีขายไปก็ดีครับสำหรับโตริโน่นัดแรกต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทำได้แค่เสมอกับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาอย่าง กายาลี่ครับบอกแล้วครับวันนี้เล่นที่ซานซิโร่บ้านของ เอซีมิลานยังไง เอซีมิลานสามแต้มแน่นอนครับมาวินแน่นอนถ้าวันนี้พวกเขาไม่ยิงนกตกปลา เอซีมิลานยังไงก็สามแต้มครับสำหรับคู่นี้เชียร์ไปที่ เอซีมิลานครับต่อ เอซีมิลานที่ราคาหนึ่งลูกครับ สำหรับวันนี้ครับจัดไปสามคู่เน้นๆครับคู่แรกครับไฟบวกเจอกับแวร์เดอร์เบเมนคู่นี้ให้ต่อไฟบวกที่ราคาหนึ่งลูกครับคู่ที่สองครับแมนยูเจอกับฟอเรสต์คู่นี้ให้รองฟอเรสต์ที่ราคาลูกครึ่งควบสองครับคู่ที่สามครับเอซีมิลานเจอกับโตริโน่คู่นี้ให้ต่อเอซีมิลานที่ราคาหนึ่งลูกครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับผมครับจารย์เรย์บอลเต็ง